คนเก็บไปค่ะ โอ้โห แสดงว่าเขามองเห็น แล้วเขาก็มาเก็บ นี่ไง สิ่งที่กลัวมันมักจะเกิด แล้วมันก็เกิดจริงๆ มีคนเก็บไปค่ะ ดูสิตรงกลุ่มนี้เมื่อวานที่ไม่เก็บไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมาอีก เก็บไปจริงๆ โอ้ไม่น่าเชื่อ แสดงว่าเขามองเห็น แล้วน่าจะเป็น มันมันเดาไปได้ทุก ทุกอย่างเลยค่ะ เสียดายจังเลย เสียดายมากเลย มันกลุ่มใหญ่มากตรงนี้ค่ะ รู้อย่างนี้เมื่อวานนี้เก็บไปซะก็ดี ช่างเถอะ เมื่อเขาเก็บไปแล้ว เพราะว่ามันมีคนคนหนึ่ง เขาจะเดินวนอยู่สองเที่ยว เป็นคนเอเชียนะคะ เดิน เขาเดินผ่านไปแล้ว แล้วเขาก็เดินสวนกลับมาอีก คิดว่าเป็นคนนั้น เป็นผู้หญิงนะคะ อ๋อ ดูสิ ถอนไปเรียบเลย ถอนไปเรียบเลยอะ เนี่ย กอใหญ่ๆทั้งนั้นตรงเนี้ย ไหนดูตรงนี้สิ นี่ตรงนี้ก็ถอน ตรงนี้คงมองไม่เห็น ไม่ได้ถอน นี่คงมองไม่เห็น ต้องเป็นเขา เพราะว่าเขาเดินวนไป เขาเดินวนไปแล้วก็เดินสวนมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้เป็นไร ปีเนี้ย มีแต่คน มีแต่คน เจอแต่ ตรงจุดเนี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเก็บอีกไหม ต้องทำใจแล้วค่ะแบบนี้ คิดว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นแน่นอนเลยเมื่อวานเนี่ย โอ้โห ดูสิ เขาเก็บไปเยอะเลยนะคะ เนี่ย ที่เหลืออยู่ตรงเนี้ยเยอะเลย เป็นดอกตุมๆทั้งนั้น คิดว่าประมาณเกือบร้อยดอกเหมือนกันนะคะ ช่างเขาเถอะ นึกแล้ว เขาเดินมอง ไหนตรงเนี้ย ตรงนี้เก็บไปไหม อยู่ตรงนี้ก็ไม่มี ค่ะ คงเก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วค่ะ อ๋อ ต้องเก็บแล้ว เดี๋ยวคนมาเหยียบ เสียดาย ไม่เห่านะ ไม่เห่าหรอกไหน ไหน ไม่เห่า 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 เห่าทำไม ไม่หยุดเห่าเลย นี่อีกหลายดอกนะเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมดอกนี้ ไม่เห่า ไม่เห่า จุ่มนี่ ตรงนี้จะโตไหมเนี่ย ดูดิหลุดไปเลย ไปทำสปอร์พรินท์แล้วทำไม่ได้ เพราะว่าเอาดอกเห็ดไปวางไว้ มันจะกลายเป็นหมึกค่ะ ตรงนี้คือจุดเดิม ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นมาอีกไหม ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่านะคะ อืม ตรงนี้ดอกหนึ่ง ตรงนี้ ดอกนี้ไม่เก็บ ดอกนี้ไม่เก็บ อ่า เก็บไป ตรงนี้ สวยนะเนี่ย ไม่ได้ถือมีดมา <laughs> น้องๆบอกว่าต้องใช้มีดตัด ดอกเห็ดจะไม่ช้ำ ไม่ได้ถือมีดมาค่ะ ดอกนี้ นี่ นี่ก็ยังมีอีก ดอกหนึ่งนะเนี่ย ดอกนี้ อืม นี่ หมดแล้ว ก็ต้องรอดูต่อไปว่า ตรงจุดนี้จะเกิดมาไหม ดูดิ ดูตรงนั้นน่ะ ขายาวนั้นอีกดอกหนึ่ง ไหนดูดอกนี้สิ อุ้ยเห็นไหมคะเนี่ย โดนเหยียบ โดนเหยียบ ดอกนี้ ดอกนี้แก่แล้ว ขายาวเฟื้อยเลย หลายดอกเหมือนกัน นี่ค่ะ หลายดอกนะเนี่ย ดูสิ อุ้ย เห็นไหมล่ะ ดอกนั้นก็ติดขึ้นมา ติดมาแล้วเก็บไปเลย โอ้ย นี่ สองดอกตรงนี้ สองดอกตรงนี้ นี่ไม่เก็บ นี่อีก อืม โอ้ย ติดมา อุ้ย มือไปโดนดูสิคะ เนี่ย มือไปโดน อาจจะเกิดมาอีก เห็นไหม เขาก็ยังเกิดมาอีก แล้วก็อยู่ตรงนั้น ตรงนี้ค่ะ อืม ไม่ต้องถอน ยาว คนมองก็ไม่เป็นไร คิดว่าเขาไม่มาเก็บ นี่ ดอกนี้ อ่ะ โอ้ย ถอนไม่หลุด ดอกนี้ เก็บไปเลย นี่ค่ะ เอา เอาอย่าเห่า นี่ไง เห่าใครอีกล่ะ โอ้ย เสียงเพลงอย่าดังเลยนะ กลุ่มนี้หลายดอกนะเนี่ยค่ะ นี่นี่ นี่ ปิดไว้ ปิดไว้ ดูสิว่าจะโตขึ้นไหม ปิดไว้ ปิดไว้ อ๋อ นี่ตรงนี้นี่ ดอกหนึ่ง นี่ มีอีกไหม มองไม่เห็นแล้วค่ะ เนี่ย เนี่ย โดนเหยียบ ตรงนี้อีก อุ้ย อันนี้ต้นรับนะเนี่ย เนี่ย นี่ก็โดนเหยียบ แต่ดอกนี้รอด นี่ สะระแหน่แตก งามแล้วค่ะ กินกับส้มตำอร่อยนะเนี่ย แต่ให้อร่อยที่สุดคือกินกับขนมจีน มันไม่มีใครเก็บ ดูสิ มีคนมอง มอง ยิ่งถ้าเขามาช่วยเก็บผักยิ่งจะงาม ยิ่งเก็บยิ่งแตกสะระแหน่เนี่ย อันนี้ลิ้นปี่ ตรงนี้ งามจัง งามนะเนี่ย อืม ได้ยินเสียงคนเดินไหม คนเดินผ่าน โอ้ยหอม หอม นึกถึง ซุปหน่อไม้ ซุปมะเขือ ซุปขนุน ซุปแตง งามมากเลย งามจัง อ้าว หมาจะกัดกันซะแล้ว โอ้ยยิ่งเก็บยิ่งเก็บยิ่งมันค่ะ นี่ต้นลิ้นปี่เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้ก็งามโอ้ยตรงนี้ก็งาม อันนี้เป็นเปปเปอร์มินต์กลิ่นแบบเดียวกันกับยาสีฟัน แต่กินกับส้มตำอร่อยมาก มันกลิ่นแบบนี้แต่พอเก็บไปกินกับส้มตำมันอร่อยมากจริงๆนะคะ ลองนะ ไม่ได้นับ ไม่รู้ว่าเก็บมากี่ดอก เก็บแบบรีบๆก็เลย เนี่ยถ้า ถ้าตัดแบบนี้ มาตั้งแต่ที่เก็บมันจะล้างง่ายมากแล้วดอกเห็ดจะไม่ดำแบบเนี้ย ที่ดำนี่ก็เพราะว่าเศษดิน ตัดแบบเนี้ย อันนี้ตัดมาแล้ว ก็ได้หลายดอกนะเนี่ยค่ะ เสียงแมว นี่ โอ้ หลายดอกนะเนี่ย ช้ำ เนี่ยค่ะ ก็ คือถ้าตัดตอนเก็บนะ ตัดมาเลย พอมาถึงนี่ก็ล้างได้เลยค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเอาไปล้างแต่ไม่ได้ ไม่ได้ล้างให้ดู ต้มก็ไม่ได้ต้มให้ดูนะคะ เนี่ย น้องก็บอกทีหลังเอามีดตัดดอกเห็ดจะไม่ช้ำมันก็ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้ถือมีดไป อีกสามวันจะแวะไปดูว่าเกิดขึ้นมาอีกไหม นี่ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ